กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุกูสุคนสมองสบอน สบายดี เอฟ ซี ทางแพงพบพ่อกันคือเก่ากับสองพ่อน้องน้ำโซ่พี่น้องมันก็ ยำคำคำพี่น้อง อากาศดีเลยพี่น้อง ฝนมาตกมันนี่พี่น้องงัวก็เลยกินหญ้าอยู่แถวนี้พี่น้องเนาะ มันบ่ค่อยเปื้อนปานใด งัวปลาบูนพี่น้อง บ่แม่นงัวข่อยดอกพี่น้องเอ้ยงัวข่อยบ่มีจักโต อืมต่ำเสาไผ่ข่อยเลยงัวนี่ ลูกชายก็นอนแต่สามโมงพี่น้องตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วพี่น้องนอนซ้ำค่ำสงสัยสิไปนอนอยู่กลางคืน
แล้วก็ให้
มื้อแลงสิไห้กลางคืนยังไห้เมื่อบ้านใส่บาตรอยู่บ้านพี่น้องไห้เมื่อคืน ตอนได้กินข้าวแลงพี่น้อง ป่นกบแล้วก็นึ่งผักดอกแคพี่น้องต้มน้ำ ต้มก็มีแต่น้ำซื่อๆดอกพี่น้องกับแจ่วพี่น้อง แซ่บๆนะกันพี่น้อง
จักโมงนะ
ห้าโมง
ไก่ก็ว่าแต่คุณลุงขึ้นเชี่ยวๆอยู่
กินกินกิน ใส่ตื่นกินแล้วกินแล้ว กินก้อนนะจ๊ะ
เอาแล้ว
พี่น้องเนาะ ลายบ่อน
อืม
เราไปเลยลายได้เนี่ย ดอกแค่พี่น้อง
ไปใส่อันไป อืมยังไง
กินเลยนะ
อืม เอาสิ สวัสดีพี่น้อง
ไปกินบนลายพี่น้อง
กินบะไลไปแล้วดอกข้าวตะปูนะ
สบายดีพี่น้องแรงกันพี่น้องแรงกับแรงค่ะ ห้าโมง
แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่ากินแล้วนะ
นึ่งดอกแค
อยู่เห็นยังพี่น้องเนาะ อยากกินแล้วพี่น้องพี่น้อง ตอนเพลถ้ากินได้เดียวนะหิวข้าว ต้องกินละครึ่ง
ไปชดน้ำหอมดื่มก่อน
แป๊บนึงพี่น้องมาได้กิน พี่น้อง กินก่อนสิ จั่ว นะครับถึงจั่วพี่น้องห่อนวับวับเลย
ข้าวการ์ตูนยังบ่หิวเลยพี่น้องกินอุ่นท้องไว้ซื้อยันหิวไว้นะ ถ้าบ่กินตอนมื้อเพิ่นก็สิกินมื้อปลา
รถ รถพุ่งพี่น้อง
เออพุ่งพุ่งหน่อยหดทำ ไม่มั่งหาเดือน บ่ไหวแล้ว เออ
อ่อนช้อนไก่พี่น้อง ข้างหลัง
มีแห้งกันสอง
คนกินก้อนไก่กินหลัง
อืม
ครับเนาะ มีแห้งยาวแล้วมันหอย
ต้มอบต้มอบ ต้มอบใส่ข้าวอ่อน ต้องเอานะ
ครับ
เนี่ยพี่น้องเชื่อที่บ้าน ต้นหลังหกเว
มาเอาเบิ้งเหรอ แล้วเอิ้นหยัง ป่าเราจะเอิ้นหยังเนาะ บอกไปก็บ่ไปเนาะ ฮ้อนนี่ ได้ขึ้นกระทึกอยู่
ยาไหม ไม่ได้กล้อง
เป็นยังไงเนาะไป ยัง เป็นยัง
ดูก็ เสียดายไปสิกินมดผมจะที่คอตายไปโอ้ ถูกเอาของขึ้น
คนมามันนี้เนาะที่เศร้าโอ้ยมันนี้จะหกแล้ว
โอ้
วิดแล้ว
มาให้ ดูได้พระเจ้าเป็นใจมาให้อีก อืมโหดได้ไกลกัน กินข้าวกินข้าวเอาลูก อืม หาโมงไปคนกบ คนกบ
เดี๋ยวมันจะเว้น
อืม หาโมงไปหกโมงเลย
ว่าคือ หาหมู กบมาเว้นพี่น้องนะกบนะ ไม่เดี๋ยวมันก็ต้มหรอก กบที่โต ใกล้ขม่าครับใกล้ใกล้
โอ้ไกลเนาะ
จะน้อยกัน จะได้อบข้างไข่อะไรกันเลยเนาะ ช่องตัวมันดอกพี่น้องใกล้กับ เลื่อนอีกทีจ้าเห็นบอก
อืม
เนื้อที่ออก ต้มมันเสียบเนาะมัน
ลูกชายคนท่านตื่นสินอนจักโมง
ต้องให้สองทุ่มพุ่นสามทุ่ม
โอ้ย ให้พ่อได้เผา
คือเขา มันหมดตื่น
ตื่น
นอนรอแล้วไป ตอนกลางคืนพุ่น
อืม
กบนี่ก็กบนี่ก็เนาะ บน โมงเย็นไป
อืม สงสัยนอนเลยมาแรง
โอ้ยนอนตีตีสามเลยสามโมง
มาทางนี้เลยบ่ไปจ้ะ
อืม มาทางนี้
ไปเลย
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องมาเลี้ยวยังใกล้ มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาอยู่ใกล้
ผมกันเด็ก
เดี๋ยวมาแล้วเนาะจะเป็นยัง
ยืมเลยเนาะ
วันจีกระล่ำครับ
ไม่เลย
ฝนสิมาแล้ว
มันมาอีกแล้ว
ครับวันนี้ตุ่ม
สดได้แล้วที่พักแต่ยังเต็มจานอยู่ กินเยอะๆ
เอาสิจะกบ บนนี้แล้วหมายลองด่างแห้งเนี่ย เอากินแต่เว้นยันฝนตกห้ำ
เออไปรับ
เว้นดอกแมวยันไฟดับ
ป้าดไปอวดดิสั้นน้ำหนักได้ว่าหาสิบปลายอย่างเงี้ย
อะไร หาสิบแล้ว
แล้วหาสิบอ่ะ
หาสิบไปแล้ว
หาสิบเลย
อะไร
หาสิบเลย
บอล หาสิบแล้ว
แปด แปดครึ่ง
หืม
แปด
เก้าเลย
ครึ่งสี่สิบสี่นาที ปาด
ของแท้พี่น้อง
เตรียมลูกแรกนะแม่เจ้าเจ้าสินั่งกินข้าวอยู่หันบ่
โอ้ย น้องพี่น้อง เงินก็มีอยู่ ตกลงไปกิน อันนะดอกแค่กระเจียวเลยพี่น้อง คนกับบอกกันได้นะมัน
ป่นสดกินบ่ได้
น้ำต้มนี้
ป่นนั่น
ป่นนี่
อืม
ไปสวดป่นมัน
สดโลด เพิ่นว่ากันสดป่นลูกออกมาแล้วหนาบูดได้ลูกหนาบูด
พูดถึงว่ามีลูกแล้ววะ
นี่หยังไปใช้จนจะไม่ลูก
ยาวเลย คนเดียวเนาะพี่น้อง เลี้ยงเอาไว้คนเดียวนะกินเก่ง
กินเก่งก็กินแล้วนะ ฮะกินบ่อะเนาะบ่หาม
เราจะเก็บภาพเพียงแค่นี้พี่น้องฝากติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อน้องนำโชคเลยเด้อพี่น้องพอกับคลิปหน้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง